สวัสดีรอบค่ำนะครับจากบ้าน CuestHouse ครับ <laughs> ครับเด็กๆออกมาได้ก็วิ่งเล่นนะครับ ไอ้ตั้งใจเธอไม่เอานะห้ามห้ามไปฝนเล็บบนนี้โอ้โห ตลอดเวลา <laughs> นั่นไปกระโดดใส่พี่เขาโดนพี่เขาตีออกมา อืม อืม เป็นไรคะน้องเขาอยากเล่นด้วยอ่ะลูก อืม น้องเขาก็อยากเล่นด้วยค่ะ เมื่อกี้ออกมาได้คึกนี่กระโดดใส่ทุกตัวเลยฮะน้องปลาทูเรา นะครับก็เก็บ เก็บเอ่อผู้ชายผู้บ่าวไปแล้วนะครับ กับเอ่อบูเวฟนะครับกับพี่สลิดของเรา แล้วเธออะไรคะเนี่ยหืม อ้อนอะไรคะ หืม หืม ดูดูดูความแสบ เดี๋ยวดูนะฮะ ใครอยู่เฉยๆนี่ไปหาเรื่องเขาหมดอะดูเลย <laughs> อารมณ์แบบอยากเล่นกับเขาไปทั่วครับ แต่พี่ๆยังไม่ยังยังเรียกว่าอะไรยังสตาร์ทไม่ติดฮะก็เลยยังไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยเท่าไหร่ต้องรอพี่ๆสตาร์ทติดก่อน อ่าแล้วเราล่ะคะหืม มานอนโหซบอ้อนมากครับเบนนี่เธอ ดูดูวิ่งวิ่งใส่ต้องใจ หืม หืมดูนะเดี๋ยวดูฟับ มันไปวิ่งใส่ต้องใจ เธอปะทู ฮะ อ่าเรื่องคนนั้นทีคนนี้ที ไหนที่อยากให้จับไหมไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้จับอะนางวิ่งแบบโอ้โหเร็วมากอายไว้ทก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 ดู <laughs> ดูเบลล่ามอง ดูเดี๋ยวดูกระโดดเดี๋ยวดูกระโดดใส่พี่เขานะดูนะ อ่า นี่ดูแล้ว เป้าหมายไปไว้พุ่งชนสักพักกระโดดเกาะหัวพี่เขา อ๋อ พี่เขายอมอ่ะพี่เขานั่งให้เราด้วยนะปะทู เธอ เธอเนี่ยนะ ดูดูดูไม่ยอมไม่ยอม อือหือ ไอ้ทุบโอ้โหตีหน้าไปหนึ่งที ไม่ยอมไม่ยอมอาจจะตีตัวไหนดีอ่ะเลือกอ่ะเลือกอ่ะจะตีตัวไหนดี อ่ะตีอ่ะตีตีตีกับพี่เบนนี่ก่อนแล้วจะไปตีกับพี่เบสต้า อ่าไปตีพี่เบต้าดูดูปั๊มพี่เบต้าดู สีสันประจำ CuestHouse เลยฮะตอนนี้น้องปะทู อ๋อ มีขู่ด้วยมีขู่ด้วยดูพี่เขานอนยอมอยู่นั่นน่ะยังจะหืม บางทีอยากให้พี่เขาสวนเหลือเกิน หืม แต่ทำงี้กับเบลล่าไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเบลล่าใส่ออกมา ไปไปไปทำพี่ต้องใจต่อ อ่าตัวเล็กสเปคใหญ่ครับ ปลาทูเรานะครับตัวเล็กสเปคใหญ่ตอนนี้ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับก็ ทุกตัวสบายดีครับกลับมาวันนี้ เล่นฮะเมื่อเมื่อเช้าขึ้นมาเขาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะออกไปช่วงสายๆอืม โอเคนะครับก็เบลล่านะครับ กินข้าวเรียบร้อยครับทานข้าวเรียบร้อยทุกตัวครับ อืม เบสต้าครับเบนนี่ครับ เบนนี่ตอนหลังนี้ ได้อภิสิทธิ์ฮะได้ลงไปเล่นข้างล่างมากขึ้น <laughs> เหตุผลเพราะว่า เเขาไม่ข่วนโซฟาครับเอาง่ายๆ ลองปล่อยเข้าไปเขาไม่ข่วนโซฟาวันก่อนเอาบูเว็บลงไปบูเว็บข่วนโซฟาครับไม่เหลือ แต่เบนนี่ยังไม่มีพฤติกรรมนั้นนะครับน่ารักแล้วก็เหมือนนี้ลงไปนอนอ้อนกับเราเฉยๆ นะ ส่วนเบสต้านี่ขี้กลัวครับเหมือนว่าลงไปก็เหมือนเขาวิ่งแล้วเขาดูเขาไม่ค่อยสบายตัวสบายใจครับ ก็เลยเปิดประตูแล้วเขาไม่เขาไม่ออกไปครับเป็นแมวที่เหมาะกับการเลี้ยงอยู่บ้านอยู่ห้องอยู่กับที่มากครับเบสต้า ไม่ไม่ไม่วุ่นวายไม่ร้องออกข้างนอกแน่นอนนะครับ อืม กาโทอยู่ข้างในนั้นนะครับ แม่ติ๋มนะครับแม่ติ๋มก็กินข้าวเสร็จก็ไปอยู่ที่ระเบียงเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยากเข้าไปฮะเห็นนางกำลังนั่งชิลอยู่ตรงนั้นนะฮะที่ระเบียงดูวิวอยู่ ข้างนอกอากาศดีครับมีลมอ่อนๆแม่ติ๋มนะครับ อ่ะฉันไม่ไปกวนเธอหรอกโอ้โหนี่วิ่งไปใส่พี่เขาวิ่งไปไล่พี่เขาอีกดู อ่าไปไล่ละเล่นกันละเล่นกันละ ดูซิว่าใครว่าใครว่าใครจะวิ่งหนีใครจะวิ่งหนีใครต่อ อ่าไล่แล้วไล่ไล่ไล่พี่เขาแล้วปบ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 ตบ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  <laughs> ครับ โอเคนะครับ อ้าว สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ <laughs>